ค่ะขอบคุณน้องๆทั้งสามคนนะคะ
คุณครับ ต่อไป แม่ มีลูกแถมคือแถมอยากจะบอกว่า อยากจะบอกว่ารูปถ่ายไม่อยากได้หรอกนะครับอยากได้กรอบเมื่อกี้แหละ โอ้โห
เออขอโทษครับมันทำยังไงครับผมอยากถ่ายรูปเอาไว้
ไม่ไม่ไม่ จะถ่ายทุกคนให้พี่เขาถ่ายให้เราหันหลังดีกว่าพี่เอออย่างเงี้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูป
เก็บเก็บให้หมดเลยนะครับคนข้างหลังด้วยนะครับ
ผู้หญิงสวยเขาขอถ่ายด้วยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
นี่เรียกว่าเราได้ ไม่ใช่มีแค่สามคนที่ได้ถ่ายรูปกับเราถือว่าได้ถ่ายรูปร่วมกันหมดแล้วนะครับในวันนี้นะครับนะ ต่อไป
เรียนเชิญคณะผู้บริหารค่ะ
ผู้บริหารนะครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เราเราไม่แบ่งชนชั้นไม่แบ่งพรรคไม่แบ่งพวกครับแต่ว่าผู้บริหารสวัสดีครับครับ
ค่ะ ให้น้องๆอยู่ตรงกลางแล้วกันเนาะค่ะ
พวกพวกผมสามคนรักผู้บริหารมากนะครับ
ผมก็รักคุณครับ กล้องกล้องไหนครับ
กล้องอยู่ด้านนี้เราหันหน้าไปด้านนี้ทำไมครับ เราหมุนไหมครับหมุนหมุนหมุน
ครับหมุนครับ
ค่ะขอบขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
นะ
เสมือนว่าการลิตโตโน่ยังไม่อยากกลับค่ะ ค่ะก็ขอบคุณคณะผู้บริหารแล้วก็ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับเดอะสตาร์หกอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเจอกันใหม่นะครับ
ขอบคุณมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจอกันใหม่นะครั บ รักทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาเจอกันครับเจอกันครับบ๊ายบาย
น้องๆค่ะเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่ที่ที่พูดไป เราพูดเล่นค่ะเราจะให้ผู้ชายสามคนนี้อยู่กับเราต่ออีกสองวินาทีนะคะเนื่องจากว่าเหลือคณะผู้บริหารอีกหนึ่งท่านยังไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นมาถ่ายภาพร่วมเรียนเชิญคุณจ๋าค่ะ
อ๋อ ผู้บริหารครับสวัสดีครับ อ๋อ ขอบคุณครับเดินเดินดีๆนะครับเดินดีๆนะครับระวังนะครับนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณคุณจ๋าและคุณหมอกมากนะคะ
ครับ
ดูเอาไว้นะครับ คนที่จะเจริญก้าวหน้าทางด้านการงานต้องเป็นคนอย่างนี้
ใช่ครับ
นะครับ
คนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ
เฮ้ยพี่ ลิ้นแห้งเมื่อกี้เลียขามา
ค่ะแล้วก็ทั้งสามคนนะคะแอบกระซิบบอกพี่ตั๊กแล้วค่ะว่า เขาจะกลับมาหาพวกเราอีกอยากให้กลับมาอีกไหมคะ ค่ะถ้าอยากมาเขาสัญญาว่าเราก็จะกลับมานะคะเพราะฉะนั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเดอะสตาร์หกกันลิต
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย
ครับ
Love you เจอกัน